ผมมันจะมาจริงแล้วผมก็เลยสุ่มทีละทีละห้าไงแล้วผมเปิดทีละห้ากล่องไงเหมือนทุกคนมันจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมมีเอาซองมาจากไหนเยอะแยะไม่บอกหรอกไม่บอกหรอกมันมันมาไงผมว่ามันมาทุกคนตอนนี้มันมาแล้วผมต้องสุ่มแบบเอาจริงละเอาจริงละผมเอาจริงเลยผมเอาจริงแบบเอาไม่หยุดผมเปิดแบบเปิดเลยผมเร่งเครื่องละแล้วผมก็ได้ skin
สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องสกินยอดฮิตนะครับซึ่งว่ากล่องนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ สุ่มไปแล้วได้อะไรบ้าง วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนั่นเองนะครับ ก็ราวๆหกวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่ช้าเรามาดูกันเลยนะครับ โดยสมมติคุณเปิดไปนะ คุณจะมีโอกาสรับ skin ดังนี้นะทุกคนนะครับ ตามนี้เลยได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับทั้ง skin ทั้งหมดเนี่ยจะอัดอยู่ใน ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการสุ่มนะครับมันก็จะมีหลายแบบนะบางคนนิยมในการสุ่มทีละหนึ่งคูปอง หรือว่าบางคนเนี่ยสุ่มทีละสิบกล่องบางทูบางคนก็สุ่มทีละกล่องแล้วแต่สูตรนะครับแต่ผมขออนุญาตสุ่มทีละอ่าสองกล่องแล้วกันกล่องสองกล่องประมาณนี้ นะครับผมว่าบอกเลยนะว่าไอ้กล่องละสามคูปองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะอยากจะออกหรอกอันนี้กล่องละหนึ่งคูปองมันจะมาเหลืออะไร จริงแล้วทีละสามเลยสามเลย สามเลยจัดไป จะไปลีลาเยอะแยะจู้จ้า นี่ไงพอเปิดสามแล้วก็ได้เพชรสี่งงเหมือนกันไปอีกสามเลยตอนนี้เริ่มเครื่องติดละผมเริ่มเครื่องติดแล้วตอนนี้เหมือนจะมาแล้วผมมาแล้วตอนนี้หก หกเป็นเจ็ดตอนนี้เปิดอีกสามก็จะกลายเป็นเท่าไหร่สาม สอง หก หกบวกเจ็ดเป็นสามเป็นสิบโอเคสิบคูปอง let's go มาแล้วผมค่อยๆเพิ่ม value ไปเรื่อยนะครับผมค่อยๆเพิ่ม value ขึ้นไปเรื่อยแล้วผมเหมือนจะมาไงผมมันจะมาจริงแล้วผมก็เลยสุ่มทีละทีละห้าไงแล้วผมเปิดทีละห้ากล่องไงเหมือนทุกคนมันจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมมีเอาซองมาจากไหนเยอะแยะไม่บอกหรอกไม่บอกหรอกมันมันมาไงผมว่ามันมาทุกคนตอนนี้มันมาแล้วผมต้องสุ่มแบบเอาจริงละเอาจริงละผมเอาจริงเลยผมเอาจริงแบบเอาไม่หยุดผมเปิดแบบเปิดเลยผมเร่งเครื่องละแล้วผมก็ได้ skin นะ
ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็ไม่แนะนำให้ใครเติมนะครับแต่อยากจะบอกนะครับว่ามันมีวิธีการสุ่มอยู่นะผมวิธีการสุ่มเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มแบบรู้ limit ของตัวเองแล้วกันนะครับบางคนเนี่ยสุ่มไปทีละ ต้องตั้ง limit ของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยจะสุ่มประมาณกี่กล่องนะสำหรับผมแนะนำก็ ยี่สิบสามสิบ กล่องวะเนี่ยได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเหมือนที่ผมทำตอนนี้นั่นเองนะครับผมก็เปิดถลุงหมดเลยนะครับจำนวนคูปองผมก็ไม่ลดลงเท่าไหร่นะพันเจ็ด คูปองก็ยังเหลือเยอะเหมือนเดิมแปลกใจเหมือนกันนะทุกคนประมาณนี้นะผมสำหรับใครเปิดแล้วได้อะไรก็สามารถมาขิงกันได้นะพี่ครับผมได้กล่องนี้พี่ครับผมได้กล่องนี้อะไรแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นนะครับก็สามารถมาบอกกันได้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้อะไรเลยผมได้แต่เพชรกับเกลือ นะครับสุ่มให้เด็กมันดูว่ามันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แรกของผมจบกันบ้างนะครับเมื่อวานทำไปหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับล้นถ้วนเลยนะล้นถ้วนเลยอุ๊ยใช่ปะอันนี้ ยอดวิวห้าร้อยขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสุ่มให้เด็กมันดูนี่สุ่มให้เด็กมันดูของแท้ นะครับอีกแล้วสายลับชัดๆเลยสวัสดีคุณคิโรคุงนะผม มีตูเรนไหมครับมีครับผมสวัสดีคุณเยอะสุดนะผมสวัสดีคุณอ่าเบคอนคุงนะสวัสดีคุณอัตเตอร์ด้วยนะผมสวัสดีคุณอ่าสุทิกรพามูลด้วยนะครับสวัสดีคุณอัศเรียนะผมสวัสดีไทยสกายสวัสดีคุณเซนเอนิโอด้วยนะครับถ้าใครดูคลิปนี้จบนะครับคอมเมนต์มานะครับวันหนึ่งคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วใครสุ่มไปแล้วได้อะไรกันบ้างก็สามารถมาบอกกันได้นะส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ใครสุ่มเลยนะสมมติจะสุ่มมี limit ตัวเองประมาณ ยี่สิบสามสิบ คูปองไม่เกินนี้สุ่มแล้วจบไม่ยืยี่ลาแล้วกันสุ่มแล้วจบแล้วก็ทิ้งไปเลยนั่นเองนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผม บ๊ายบาย แพ้เยอะจนแบบว่าเขาเรียกว่าสมองไหล ถ้าคนมาถามว่าแพ้อะไรผมเล่นแรงแล้วผมแพ้แล้วผมก็เลยเออสมองเบลอ เมื่อเธอบอกว่า